สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคนมื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดม้ง มีด มีดม้งใหญ่กับมีดไอ้ มีดตอกทรงหงส์เหิน มีดม้ง อันนี้เพิ่นบ่ให้ ไอ้เพิ่นซุบเพิ่นบอกว่าซุบแล้วส่งเลยเพิ่นบ่ให้ขัดให้พ่นแลกเกอร์เพิ่นบ่ให้เฮ็ดหยังนะคะ อันนี้ค่ะเพิ่นว่าเฮ็ดแล้วส่งเลยเด้อยายบ่ต้องไปพ่นหยังทั้งสิ้น ซุบแล้วส่งอย่างเดียวเพิ่นสิเฮ็ดเองเพิ่นว่าเพิ่นสิพ่นแลกเกอร์เฮ็ดหยังเองเฮ็ดด้ามเฮ็ดหยังเองเพิ่นบอก ต้องการแบบนี้ว่าแต่บอกค่ะว่าแต่บอกยายนง บอกแบบใดยายนงเฮ็ดให้แบบนั้นแหละค่ะเพราะว่ายายนงตีตามสั่ง บอกเฮ็ดแบบใดยายนงก็เฮ็ดตามสั่งเด้อค่ะมาเบิ่ง ยายนงพามาเบิ่ง อันนี้ค่ะ มีดม้งสองจุดสอง สองจุดสองคือความกว้างยาวสิบสองนิ้ว สองจุดสองความกว้างยาวสิบสองนิ้วด้ามไม้ประดู่ สัน มึงสันค่ะสันหกมิล สองจุดสองคูณสิบสองนิ้วราคาแปดร้อยบาทอันนี้แปดร้อยบาทเด้อพี่น้อง งามงามมึง แปดร้อยบาทหลักร้อยค่ะพี่น้องมีดหลักร้อย บ่แพง ยายนงไก่เบิ่งทุกทิศทุกทางนะคะพี่น้อง ปักหมุดให้พร้อม มีดยายนงจะปักหมุดทุกเล่มเลยค่ะมีดใหญ่ฟันลงไปลุยลงไปบ่มีหลุดบ่มีรอนเด้อค่ะบ่มีหลุดเด้อ ฟันลงไป ใส่ลงไปพี่น้อง เฮ็ดจากเหล็กแหนบ พี่น้อง ด้ามไม้ประดู่ เพิ่นบ่ให้พ่นให้หยังก็ซุบแล้วส่งเลยเด้อยายยายนงก็จัดให้เลยค่ะ ต่อมามาเบิ่งอันนี้ค่ะ มีดตอกทรงหงเหินด้ามบ้อง อันนี้หงเหินด้ามบ้องมีดตอกกับมีด้ามบ้องด้ามด้ามกันคือมีดโตแหละค่ะคือมีดโตมีดแหลมนี่แหละ อันนี้เพิ่นว่าเอาด้ามบ้องยายนงก็เลยจัดให้ สองคูณหกนิ้วราคาสามร้อยบาท อันนี้สามร้อยบาทพี่น้อง งามงามสำหรับเหลา ข่าเหลาไว้เพิ่นจักสารเนาะ เพิ่นจักสารเนี่ยเพิ่น ชุบก้าชุบแข็งอย่างคักดิพี่น้องนี่ชุบก้าถ้าบ่กล้าถ้าบ่แข็งมันก็บ่จับเนาะมันก็ต้องเฮ็ดชุบก้าชุบให้จับหวายให้เหลาหวาย แหงฝนแหงคมโดนนี่แหละค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดโต้ มีดตอก มีดแหลม มีดบางตอขวานเสียมมีดขอ หวดมีดขอปากนกแก้ว อันใดก็แล้วแต่โทรมาหายายนงได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง พี่น้องเข้าไปรับชมได้สองช่องทาง ทาง YouTube ทางเพจ Facebook เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ